อัปเดตต้นเดือนมกราคม สองพันยี่สิบสาม เกม Summoners War มีอะไรน่าสนใจบ้าง เริ่มกันที่กิจกรรม ที่มีให้เล่นได้ตอนนี้ก็จะมี สาม กิจกรรมบนนี้นะครับ โดยกิจกรรมสร้างรูนตำนาน หก ดาว ผมทำคลิปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูกันได้ ขอ spoil ว่าเป็นคลิปที่มีอะไรมากกว่าแค่อธิบายกิจกรรมนะครับ ผมใส่ร่างทองมากๆไอคลิปนั้น หากคุณอยากได้รูนที่คุ้มค่าที่สุดใน ไอ ดี นะครับ อย่าลืมไปดูกันอัดแน่นด้วยข้อมูลแบบ insight กิจกรรมที่สองนะฮะก็คือก้าวข้ามทุกขีดจำกัดนะครับก็กิจกรรมเช็คอิน หกสิบ วันนั่นเองนะครับเหลือเวลา ห้าสิบเจ็ด วันหนูมีเวลาเยอะมากกับกิจกรรมนี้ การันตี summon monster ห้า ดาว เช็คอินทุกวันวันละหนึ่งครั้งรับไปเลย ห้า แต้มนะฮะก็คือทำ quest ประจำวันเนี่ยมันได้แค่สองนะเออแต่อันนี้คือได้ ห้า เลยนะครับ คุ้มค่ามากต้องมาทำนะ เป็นการรับรางวัลทั้งหมดทีเดียวในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภานะฮะตอนนี้ก็ทำได้แค่เช็คอินไปก่อน เออจนถึง ยี่สิบแปด กุมภาแล้วเราถึงจะได้ทีเดียว กิจกรรมที่สองนะครับจำนวนการเช็คอินสะสมทั้งหมด ยิ่งเช็คอินมากยิ่งได้มากนั่นเองนะครับ สูงสุดที่ ห้าสิบ วัน ถ้าเล่นทุกวันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ผมกังวลคนที่ยังไม่ได้โหลดกลับมาเล่นเลยเนี่ยสิ ก็หวังให้คุณได้ดูคลิปนี้เร็วๆนะครับ แล้วก็รีบโหลดเข้ามาเล่นกัน กิจกรรมที่สามนะครับ up level monster ฉลองปีใหม่ มีเวลาทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด วัน อ่าก็เกือบเดือน ใช้พลังงานทุกวันเพื่อรับตั๋วและรางวัลต่างๆ ก็คือฟาร์มนั่นเองนะครับยิ่งฟาร์มยิ่งได้ ของรางวัลเนี่ยก็เป็นของที่เอาไปฟาร์มต่อทั้งนั้นเลยนะ พอเราฟาร์มได้นะเราก็จะได้ตั๋วมาเนาะตั๋วใช้ ยี่สิบ ต่อครั้งนะครับในการ up level skill ถ้าเป็น ห้า ดาวแท้จะอัพได้แค่ สอง ครั้งนะครับใช้ สี่สิบอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นตั๋วเหรอ ตั๋วทองนะครับก็รวมกันเป็น สี่สิบ ตั๋วเนาะสองครั้ง ส่วนสี่ดาวได้ ห้า ครั้งนะครับใช้ สิบ ตั๋วทอง เพราะงั้นก็จะใช้ทั้งหมด ห้าสิบ ตั๋วทอง อันนี้จะเป็นมอนตุบพลังขั้น สอง จะได้ สอง ครั้งนะครับโอ้แสดงว่าสักเท่ากับ ห้า ดาวแท้เลยนะเออแต่ใช้อัพเวล skill สิบอ่ะก็จะทั้งใช้ทั้งหมด ยี่สิบ เมื่อรวมสนนรวมทั้งหมดนะครับ อันนี้ ยี่สิบ นะครับ บวก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ แล้วก็บวก สี่สิบ นะครับ จะใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ตั๋วทอง พอครบหมดแล้วเนี่ยก็มารับของรางวัลด้านท้ายนี้ได้นะเนี่ยสะสมตั๋วยิ่งสะสมยิ่งได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตั๋วทองอ่าก็พอดีเลยนะ เก็บประมาณนี้ก็จะได้อัพเวลได้ทั้งหมด แล้วก็ได้รับของทั้งหมดนี้ด้วย พอเสร็จหมดแล้วก็จะมาปลดล็อกตรงนี้นะ แสดงว่าตั๋วทองเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกนะครับ เออ ถ้าได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อีกก็มาเล่นตรงนี้ได้อีก โอ้โห โคตรดี ผมว่าควรรีบมาทำมากๆเลยนะครับ ได้ตั๋ว ห้า ใบจะได้ scroll ส้ม หนึ่ง ใบนะครับ ก็เป็นจุดฟาร์ม scroll ส้มชั้นดีไอ้กิจกรรมที่มันทำได้เรื่อยๆ ไม่มีวันจบเนี่ยผมชอบมากเลย เพราะมันแจกเยอะ คือยิ่งฟาร์มยิ่งได้อะใครขยันมากก็ได้มาก ขยันน้อยก็ได้น้อยอะไรเงี้ยนอกจากกิจกรรมแล้วเนี่ยเกมมันยังมีอัปดงอัปเดตอะไรด้วยนะ เจ็ดจุดหนึ่งจุดหก นะครับ เออเป็นเวอร์ชันที่อัปเดตเยอะอยู่นะ ถ้าเราสมมติว่าอยากจะเปลี่ยน rune ให้ ดี เค น้ำอ้าวโห ดี เค น้ำเกมนี้อยากเล่นมากเลย แต่ติดที่แบบ rune ห่วยอยู่ ต้องปรับนะครับ ก็ไปกดตรงนี้ได้เลยอ่าแล้วเขาก็ให้เรามาเลือก rune ปรับเปลี่ยนอะไรตามใจชอบเลยครับ นะพอปรับเปลี่ยนเสร็จปุ๊บนะ ก็กลับไปเล่นได้ทันที โอ้โห ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะสาย Guild War ที่เล่นอยู่ตลอดเวลาเงี้ย ต้องโยก rune ไปโยก rune มา ปกติแล้วมันต้องออกไปเปลี่ยนเองใช่ไหมเออแต่อันนี้มันทำที่หน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ เออแล้วนอกจากสายเปลี่ยน rune เนี่ย <laughs> สายที่แบบไม่ค่อยจะใส่ rune ให้ตัวหลาย ๆ ตัวก็เหมาะมากนะครับ คือผมเป็นหนึ่งในนั้นนะ จะมีหลาย ๆ ตัวที่ผมไม่ค่อยใส่ rune ครับ ก็คือถอดไปใส่ให้ตัวอื่น พินน้ำนี่ผมถอด rune ไปช่องนึง เออไปใส่ให้ตัวอื่นไงอ่ะถ้าสมมติวันนึงเนี่ย ผมอยากใช้เจ้าซอนเน็ตนะฮะ ผมก็ไปกดเปลี่ยน rune ให้มันเลย อ่ะชึบอ่าตัวนี้ขาดอยู่ใช่ไหมขาดสวิฟเออเอาสวิฟใส่ให้ปุ๊บ อ่ะ เรียบร้อยครับ rune ครบเซตแล้วผมสามารถไปเล่นได้ทันที โอ้โห โคตรดีหรือว่าอ่ะฮาร์ดน้ำนะครับ เป็นตัวเดียวที่ไม่ได้ปรับนะฮะ เออผมรออ่ะวันนึงนะครับ มันจะมีปรับผมก็จะมาแบบมาปรับ rune อ่ะถ้าสมมติผมจะใส่ extra turn view ให้มันเนี่ยโอ้ก็ทำได้เต็มที่เลยนะ อ่ะเสร็จแล้วครับ ผมก็กดเปลี่ยนแล้วก็ไปเล่นได้เลย โอ้ สุดยอด ฟังก์ชันจองคิวโจมตีนะครับ เอออันนี้ก็คือ เล่น Siege War พวก Guild War ต่างๆ ง่ายขึ้นนะ ก็คือถ้าเราอยากตีบ้านนี้มากๆ แต่มีคนตีอยู่แล้วเนี่ยเราก็กดจองคิวไปเลยนะ เราจะแบบถ้าสมมุติว่าเพื่อนเราตีพลาดนะตีลื่นหรือว่าแบบตีเสร็จไปแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถแทงต่อได้ทันทีอ่ะส่วนมากก็จะเป็นอัปเดตของกิลเนาะข้อมูลป้องกันนะครับจะถูกจำแนกออกมาอย่างละเอียด ปรับปรุงด้านความสะดวกสบายต่างๆของเนื้อหา มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นตรงนี้นะฮะแล้วก็มี detail ให้ดูตรงนี้ เพิ่มการแสดง ยู ไอ นะครับใครกำลังตีอยู่ก็มาบอกให้รู้ก่อนหน้านี้ไม่ได้บอกหรอเนี่ยเอาจริงๆก็โอเคนะเขาอัปเดตมาให้รู้ๆกันไว้ละการปรับปรุงเกี่ยวกับ Siege War โอ้ยดีนะอันนี้ตรวจสอบทีม monster ที่ถูกใช้ได้ แล้วดูว่าทีมดังกล่าวชนะหรือแพ้จากการบันทึกการโจมตีเฮ้ยดีอ่ะคืออันนี้ผมชอบมากเลยครับ คือเราสามารถรู้ได้ว่าใครตีด้วยทีมอะไรเข้าทีมอะไรเงี้ยเออมันทำให้เราสามารถศึกษารูปแบบการจัดทีมได้เลยอ่ะเออดีนะเออแล้วก็ดูได้ว่าจุดไหนผิดพลาดจุดไหนสมควรเล่นยังไงเออดีนะผมชอบมากเลยอ่านี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับ World Arena นะครับ World Arena ซีซั่นยี่สิบสี่ จะเริ่มพร้อมกันทุกเซิร์ฟเวอร์ในวันที่ สอง มกราคมก็คือหลังจากลงคลิปนี้ก็คือมันเริ่มไปแล้วนั่นแหละนะ เริ่ม สอง มกราถึง สิบแปด มีนานะครับ เวลาบ่าย สอง เตือนความจำไว้ในคลิปนี้เลยก็ได้นะ เผื่อใครจะถามว่า World Arena Season ยี่สิบสี่ ปิดวันไหนนะครับ วันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับ ปกติเนี่ยต้องไปรอว่าเขาจะประกาศตอนไหนนะ อันนี้คือรู้เลยซึ่งดีมากอ่ะเป็นที่โจทย์จันกันมากนะคิเมล่านะคอสโคตรเท่แต่แม่งเคยมีมาก่อนแล้วนะ ตกลงมันดีหรือไม่ดี พาหนะนะครับเป็นผู้พิรักษ์ซากปรักหักพัง Guardian Rune นั่นเองอ่าก็มีทำตารางไว้ให้เลยนะอ่าลองดูกันเหรียญกิตติยศได้เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับอ่าวังวนแห่งวัฏจักรนะครับก็ยังคงได้อยู่นะสามดาวเงินนั่นเองนะครับผู้พิชิตก็คือดาวทองเนาะผู้พิทักษ์ก็คือดาวแดงนะฮะเปลี่ยนแปลงไอเทม limited เฉพาะ season ในร้านค้าอารีนานะครับจากบิสมองกลายเป็น ดี เค นะไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดี เค ทุกสีนั่นแหละยังไม่ได้ ดี เค ลมเลยอ่ะอยากซื้อคอร์สให้ ดี เค ลมจังปรับปรุงฟีเจอร์นะครับในแข่งเชื่อมสัมพันธ์เปลี่ยนจากห้าสิบเป็นร้อยคนโอ้โห เออดีนะแต่เอาจริงเป็นพันคนไปเลยก็ได้นะไอเสื้อเชื่อมสัมพันธ์อะไรเลยซื้อคัมภีร์ได้ทีเดียวสูงสุดสิบม้วนพร้อมกันอ๋อปกติซื้อได้ทีละใบเหรอว้าวโอ้สำหรับสายเปย์นะครับนี่แพ็ค rune ปรับได้ดีขึ้นมากเลยจะปกติเป็น ห้าถึงหก ดาวอันนี้หกดาวแน่นอนนะครับการันตีอันนี้คือ rune หกดาวฮีโร่ขึ้นไปยี่สิบชิ้นกล่อง rune อธิษฐานสี่ใบเออคือปรับดีขึ้นนะฮะก็คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปเนาะ iOS นะครับเปลี่ยนจากสิบเป็นสิบเอ็ดแล้วขั้นต่ำใครมีเครื่องต่ำๆนี่เล่นไม่ได้แล้วแย่จังที่เหลือก็จะเป็นข้อผิดพลาดจิปาถะเรื่อยๆนะครับเออลองอ่านกันดูได้นะสิ่งสุดท้ายที่ผมจะมาแชร์กันในคลิปนี้นะฮะก็คือโค้ดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับอ่าตามผมมาเลยนะ ใส่ promo code ที่นี่กดตามผมเลยนะ S W สอง ศูนย์ สอง สาม J A E หก S กดส่งไปเลยครับใช้คูปองเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปดูที่หน้ากล่องข้อความนะของขวัญจาก Com to Us นะครับได้สามอันบนตรงนี้นั่นเองนะครับสกอร์ส้มหนึ่งใบ มาดูกันว่าสกอร์ส้มหนึ่งใบจากโค้ดจะได้อะไรนะครับ ไป กดโค้ดกันแล้วใช่ไหมครับอ่ะเข้าเกมแล้วตามผมมาเลยนะ สาม สอง หนึ่งกดพร้อมกันนะครับสาม สอง หนึ่งเฮ้ยมังกรพอดีเลยกดพร้อมกันนะครับสาม สอง หนึ่งไป